放っておいてなんて言っても、あなたには無駄でしょ。わかっているわ。それくらい。
สวัสดีเหล่าเทรนเนอร์ผู้มีความเชื่อมั่น ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ ทีนี้เกม Umamusume Pretty Derby นั้นกำลังจะเปิดให้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ global เร็วๆนี้
オフラインから緊急の連絡が来たの。
และเป้าหมายหลักๆของเกมนี้ก็คือฝึกน้องๆให้เก่ง
また？
แล้วพาไปแข่งในคอนเทนต์ต่างๆของเกมเพื่อเอาชนะและรับของรางวัล
無視しなさい。余興に巻き込まれるのは嫌よ。
ทีนี้ คอนเทนต์ในวันนี้คือการอธิบายค่า status พื้นฐานของน้องม้า ซึ่งความเก่งของน้องม้านั้นส่วนที่หนึ่งจะขึ้นอยู่กับ status หลักนี่แหละ โดยค่า status หลักของน้องม้ามีทั้งหมดห้าค่ามีอะไรบ้าง
お知らせが届いたみたい。
เริ่ม
確認し。
หนึ่ง ค่า speed ค่า speed คือความเร็วสูงสุดที่น้องม้าสามารถทำได้ โดยมีข้อแม้ว่า stamina ของเรานั้นจะต้องเพียงพอ หลักๆเลยนะทุกคนค่า speed มีหน้าที่เท่านี้แหละ ทีนี้ไอเรื่องของค่า speed เนี่ย ถ้าเกิดว่าทุกคนนึกภาพไม่ออก ให้นึกภาพว่าเราซื้อมอไซค์มาคันหนึ่ง ซึ่งมอไซค์ของเราเนี่ยสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปรียบเทียบแบบนี้นะ ซึ่งค่า speed ทำงานแบบนี้นั่นก็คือ max speed ที่น้องม้าของเราจะสามารถไปถึง สอง ค่า stamina ค่า stamina นั้นหน้าที่หลักๆคือเป็นตัวบ่งชี้ว่าน้องม้าของเราจะสามารถวิ่งได้ไกลแค่ไหน ทีนี้นะทุกคน ค่า stamina เนี่ยจะมีอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือเป็นตัวติด trigger เพื่อเข้าสู่สถานะพิเศษจำเพาะเจาะจงแค่บางสถานการณ์ บางสนามแข่งผกผันตามค่า power และ skill บางชนิด ทีนี้เราไม่ต้องอ่าไม่ต้องไปจำไอ้ trigger ตัวที่สองหรอกจำแค่ว่าค่า stamina เนี่ยมันเปรียบเสมือนถังน้ำมันของรถมอเตอร์ไซค์ของเรานี่แหละ หน้าที่หลักๆมันมีแค่นี้ ส่วนหน้าที่ที่สองอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปลงลึกอีกทีทีหลัง โอเค สาม ค่า power ค่า power นั้นมีหน้าที่หลักๆอยู่สองอย่าง หนึ่ง เป็นตัวชี้วัดว่าน้องม้าจะสามารถเร่งความเร็วไปให้ถึง max speed ได้เร็วขนาดไหน สอง บางสนามแข่งจะมีจุดขึ้นเนินอยู่ โดยค่า power จะทำให้ขึ้นเนินโดยที่ความเร็วจะตกมาก หรือน้อยขึ้นอยู่กับค่า power ถ้า power มากความเร็วจะตกน้อย ถ้า power น้อยความเร็วจะตกมากกว่า ทีนี้นะทุกคน ค่า power เนี่ยมันก็เหมือนกับคันเร่งของรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ถ้าคุณเร่งได้มาก คุณบิดได้มาก มันก็จะเร่งความเร็วให้ไปถึง max speed ได้มาก แต่ถ้าเกิดว่าเราเร่งได้น้อย ความเร่งที่มันจะเร่งไปให้ถึง max speed เนี่ย มันก็จะน้อยลง ทีนี้ ไอจุด peak ของค่าค่า power หรือว่าค่ากล้ามเนี่ยก็คือ เบียด ไม่มีนะ บัง นี่ก็ไม่มี สลัดคนข้างหน้าเหรอ ไม่มี หรือสลัดคนข้างหลังเหรอ ก็ไม่มี spinning back fist ก็ไม่มี ชนคนข้างหน้ากระเด็นก็ไม่มี สิ่งที่จะทำให้พุ่งขึ้นจากการโดนบังคือ Shadow Break โอ้โห อย่างร้อนเลยสลัดมันมาจากไหนน่ะ สลัดคนข้างหน้า คิดได้ยังไง ไม่มีนะทุกคน สี่ ค่าคอนโจ ค่าคอนโจหรือค่ากั๊กจะทำให้น้องม้าสตรีอาชาในมีโอกาสเข้าสู่สถานะพิเศษ โดยจะสามารถเพิ่มความเร็วในจุดทางตรงสุดท้ายเป็นอย่างมาก ไอ้ค่าคอนโจ ค่าฮึดสู้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบแบบเห็นภาพง่ายๆเลยก็คือ มันเหมือนกับค่า critical ของไอ้เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วๆไปนั่นแหละ ติดที่คือเจ็บ แต่ทีนี้สำหรับเกมม้าเนี่ยมันจะต่างออกไปหน่อยๆตรงที่ว่าจุดที่ติดมันกำหนดเอาไว้ตายตัวในสนามนั้นๆ นั่นก็คือทางตรงสุดท้าย และน้องม้าของเราจะต้องวิ่งขนาบข้างมาด้วยกันกับคู่ต่อสู้ ย้ำนะว่ามีโอกาสติด มันจะติดหรือไม่ติดก็ได้ ห้า ค่าอิน ค่าอินจะมีหน้าที่หลักๆอยู่สามอย่าง หนึ่ง เพิ่มโอกาสในการใช้ skill ของน้องม้า สอง การหาตำแหน่งที่ดีในขณะทำการวิ่ง สาม มีโอกาสเข้าสู่สถานะพิเศษโดยการวิ่งทางลาดหรือทางลงเนิน ทีนี้ไอ้ค่าอินเนี่ยจะต้องอธิบายกันยาวหน่อยนะ โดยที่ข้อหนึ่งเนี่ยการเพิ่มโอกาสการใช้ skill ของน้องม้า โดยมันจะอ้างอิงตามความอ่าความสูงของค่า int ของเรา หรือค่า int เรายิ่งเยอะเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้โอกาสการใช้ skill ของน้องม้าเนี่ยเข้าใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ยิ่งเยอะมันก็อาจจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  แต่เกมนี้มันจะไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ในขณะที่น้องม้าเนี่ยกำลังแข่งกันอยู่ ตำแหน่งในการวิ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก ตำแหน่งไม่ดีโดนบัง ตำแหน่งแย่เข้าไปอยู่ด้านในกลุ่ม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มาก มันอาจจะวิ่งออกมาไม่ได้ แล้วก็ติดกลุ่มอยู่อย่างนั้นจนจบแล้วก็แพ้ไป ทีนี้ สามเนี่ย บางสนามที่มันมีทางลาดยาวๆ หรือทางลงเนินยาวๆเนี่ย ถ้าอินเยอะๆเนี่ย จังหวะที่น้องม้าวิ่งลงเนินมันจะมีโอกาสติด trigger สถานะพิเศษ ที่จะทำให้ความเร็วของเราเพิ่มขึ้น อ่า ค่าอินมีประมาณนี้ ทีนี้ คลิปของเราเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้แหละ จบ